โอเคนะครับผมก็จัดไปอีกหนึ่งชุดนะครับผมเป็นชุดแปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดระบบ เอส สี่ ใส่เวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับผมก็ลูกค้านะครับผม เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับผมก็นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผมก็คือวันนี้วันศุกร์นะครับผมและจะมาติดตั้งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือวันเสาร์นะครับผมก็ ใส่เวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับผมนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผมผมเซ็ตของให้แบบนี้เรียบร้อยพรุ่งนี้มาติดตั้งนั่งรอเอาได้เลยพร้อมจูนเบิ้ลตัดตับระเบิดเดินหอบเบิ้ลกระแทกแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับผมก็ ชุดแปลงหัวฉีดนะครับผมถังน้ำมันแท้เบิกศูนย์ฮอนด้านะครับผม ปั๊มเชื้อเพลิงแท้เบิกศูนย์ฮอนด้า ฝาจานไฟแท้เบิกศูนย์ฮอนด้าสเต็ปห้าเก้าชักห้านะครับผมสองวาล์วลิ้น C ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์นะครับผมกล่อง อี ซี เอ็ม แท้เบิกศูนย์ฮอนด้าแผ่นชาร์จแท้เบิกศูนย์ฮอนด้าคอยฟอร์ซ่าแท้เบิกศูนย์ฮอนด้าล้อแม่เหล็กแท้เบิกศูนย์ฮอนด้าขดลวดแท้เบิกศูนย์ฮอนด้าปลั๊กเก็นฝาจานไฟแท้เบิกศูนย์ฮอนด้านะครับผมแล้วก็ สายไฟเมนแท้เบิกศูนย์ฮอนด้านะครับผมแล้วก็ โอลิงปั๊มติ๊กกับแผ่นยึดปั๊มติ๊กแท้เบิกศูนย์ฮอนด้านะครับผมที่เหลือนะครับผมเสื้อผาเดิมเป็นตัวตึงโซ่แต่งมีวัดอุณหภูมิได้นะครับผมแล้วก็มีตัววัดอุณหภูมิแป้นแปลงนะครับผมแป้นแปลงองศาจากคาบูเป็นหัวฉีดเดือนลิ้นเร่งนะครับผมสายเดือนลิ้นเร่งนะครับผมก็ ชุดนี้นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนั่งรอเอาได้เลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมจูนนะครับผมไม่รวมจูน ไม่รวมจูน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมติดตั้งหรือจะซื้อไปใส่เองพร้อมส่งนะครับผมราคานี้นะครับผมก็หน้าร้านอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์รับประกันให้นะครับผมก็คือ ซื้อไปแล้วติดตั้งเอง ระบบไฟใช้งานได้จริงขึ้นทุกจุดนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกหน้าเบรกหลังเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลื่อนไมล์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์น้ำมันแต่ดังไฟเลี้ยวติดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับผมนะครับผมทำไปแล้วทุกอย่างต้องชัดเจนใช้งานได้จริงนะครับผมแท้เบิกศูนย์ฮอนด้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ท่านใดสนใจแปลงหัวฉีดนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนั่งรอเอาได้เลยหน้าร้านผมนะอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะชุดนี้มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับผม เอฟ ซี นครปฐมนะสวัสดีครับ